สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเปิดกล่องสุ่ม Powerpuff Girl ทุกอันเลย ในเซเว่นแต่ว่าแบบถุงๆเราไม่เอามานะ ปึ้ง มา เรามาแกะอ่า อันไหนก่อนดี จำตีหมาเขียเปาะแปะกะเทาะอาวันพายเรืออกแอนแกะแท่นต้มตุ๋นอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหนส่อง เนี่ยมองมองนกขุนทองร้องกรูอันนี้ก่อน เป็นพวกลิปนะคะนี่ที่แกะอยู่ตรงนี้เลย โอ้ยกล่องสวยนะเนี่ยเก็บกล่องไว้ดีไหม ไม่เป็นไรเราแกะข้างบนเถอะ แบบ เฮ้ย สตรอเบอรี่ดริง เฮ้ย หรือว่าเราแกะผิดด้าน ถูกแล้วแหละ วิลืมบอกเลยว่าอยากได้ตัวไหน อยากได้ตัวนี้แล้วก็อยากได้ทุกตัวเลยเอามาเถอะตัวไหนก็ได้จะหลับตานะแล้วให้ทุกคนบอก มันเป็นถุงอีกทีปะใช่มันเป็นถุงอีกทีมีการ์ดปะ อันนี้น่าจะการ์ดมันมั้ง อุ้ยไม่ใช่ secret แบบ อุ้ยลุ้นจังเลยอ่ะหนึ่งสอง เปิดยากอ่ะ ตัวไปเปิดไม่ ขออนุญาตใช้ฟันนะคะ อืม มูแงะ มาหลับตา ตัวอะไรตัวหน้ากล่องเฮ้ย เฮ้ยตัวนี้เราชอบ อืมแล้วดูสีลิปโอ้ยสวยอ่ะชอบปลื้มปลื้มเลยปลื้มปลื้ม ปลื้มใจค่ะ ปลื้มเลยขอลองดูสี ดูดูสี โอ้ยสีสวย แพ็กเกจว่าจึ้งแล้วสีว่าจึ้งกว่า ดู สีลดเกินค่ะคุณน้า แกะไปแล้วอันนึง มีการ์ดไหม อ๋อมันไม่มีการ์ด โอ้ อย่าถามว่าทำไมเราเป็นอย่างนี้เราปวดท้องอยู่ อันนี้ เก็บไว้ก่อน มันปิดยังไงนะ ลืมละ โอเค แกะไปแล้วกล่องนึงนะคะ ได้ตัวนี้ ได้ตัวนี้ ข้างๆ secret เลย นี่ อ่ะ วางไว้ก่อน อันต่อไป ลิปแล้วก็ต้องลิปอีกค่ะ นี่ อยากได้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ เอาขอตัวไม่ซ้ำ ขอไม่ซ้ำก็พอ อีกแล้ว เออ ไปค่ะ เราจะแกะคลิปนี้รวดเดียวเลยเพราะว่า เราเพิ่งซื้อครบเมื่อวาน แล้วก็จะแกะเลยเพื่อความตื่นเต้น ไม่มีการ์ดก็คือเราหยิบมาได้เลยแบบชิวๆ ถุงสวยอะ ถุงน่ารักมากเลยชอบ ไปค่ะ ปิดตาดึง หน้ากล่องเหรอ ไม่ ไอไอ มุงแงได้ซ้ำ มุงแง ได้ซ้ำ ไม่เป็นไร ถือว่าได้เหมือนกันแหละเนาะ ไม่อยากได้ทุกตัว อันนี้ขอให้ได้ secret ทุกตัวแล้วกันนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราเหลืออีกเยอะ นี่เราเหลืออันนี้ด้วย อันนี้อีก ไม่เป็นไร ได้ซ้ำไม่เป็นไร ยังเหลืออีกสามกล่อง ยังมีหวังอยู่ ถ้าได้ตัวนี้มาตัวเดียวก็คือแบบ จะบ้าตาย มาดูสีก่อน สีอันนี้มันเป็นสีฟ้าฟ้าลิปค่ะวิว สวยอะ ลิปออยแฮะ กินเหมือนยาสีฟันเลยอะ อันเนี้ยทาได้ปากฉ่ำ อันเนี้ย ทาแล้วปากสวย ลิปก็จบไปแล้ว อันนี้มันกินแปลกๆอะ ทาแล้วก็แสบๆปากนะ แต่ไม่เป็นไร มาเรามาแกะอันนี้ก่อน มันเหมือนยาสีฟันอะอันเนี้ย มาเรามาแกะอันนี้กันต่อ ตัวที่อยากได้ก็คือตัวนี้ ตัวนี้เท่านั้น สาธุ ยก อยากได้ทุกตัว ขอทุกตัวเลยได้ไหม มารอบนี้แกะได้ มีหวังนะ มีหวัง ก็ หยิบมาแบบแฮปปี้เลย เฮ้ย จับจับดูก่อน มุงแงไม่ใช่สามตัว แต่ขอไม่เอาไอ้ตัวนี้แล้วกันนะ อ่ะลงไปก่อน ดูถุงสิถุงน้องน่ารักอะ ไปค่ะพร้อมนะคะหนึ่ง สอง สาม เฮ้ย น้อง อุ๊ย ตัวนี้เป็นบับเบิ้ลใช่ไหม ใช่ น้องบับเบิ้ล อุ้ย เปิดยังไง กดเหรอ อุ้ย ทำไมมันแข็งๆ นี่ อันนี้คืออะไรอะ บัต อ๋อ ที่ปัดแก้ม มีไฮไลท์มาด้วย อ๋อ ดูสิ ไม่ติดหรอก แต่ไม่ค่อยปลื้มนะ เพราะว่าเนื้อมันไม่ค่อยดี แต่ว่าไม่เป็นไร น่ารัก นี่สามอันแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปกันต่อ ขยะรวมไว้ กล่องไหนดี เอากล่องใหญ่ อันเดียว กล่องแรกแต่แกะอันสุดท้าย เอากล่องใหญ่กันก่อนเลยนะคะ อยากได้ทุกตัวเลยเอามา แต่ขอให้ได้ตัวนี้แล้วกันนะ แต่ว่าตัวอื่นได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าชอบทุกตัว แต่ว่าคือมันได้ทุกตัวแล้วไง ยกเว้นไอ้ไอ้นี้ ยกเว้นตัวที่เราชอบ ยกเว้นตัวที่อยากได้มากที่สุด ตัวอะไรอ่ะ บาร์เบิล เป็นกระจกนะคะ แล้วก็ ขนม ไม่กิน เก็บไว้ก่อน นะคะ ได้ตัวนี้ อุ้ย เหลืออันสุดท้ายแล้วอ่ะ ขอตัวนี้แล้วกันนะ มาค่ะ เราต้องมาแกะประกอบกันนะคะ แต่กระจกมันดูเหลืองๆอ่ะ แต่ก็ชอบอยู่ดีเพราะว่าแพ็กเกจน้องน่ารักมาก เออให้อภัย เนี่ยดูกระจก สวยอ่ะ อ่ะส่องหน้าตัวเอง อันนี้คือ อ๋อที่ตั้งกระจก อืม อ๋อ ตั้งผิดที่ไหม อ๋อ ตั้งตรงนี้เหรอ หันฝั่งไหนกันแน่เนี่ย แล้วก็คือมีอะไรมาอีก หมดแล้ว ก็มีแค่อันนี้ใช่ไหม ชิมิชิมิ อ๋อ ติดตรงนี้ นี่ไง อันนี้ ก็คือเกือบลืม อุ๊ย งั้นเดี๋ยวเราติดอันนี้ก่อน อื้อ นี่กระจก โอ้ยขวดน้ำก็ตก อันนี้ก็หลุด นี่ อุ้ย ตกอีกแล้ว น่ารัก ชอบ ชอบเลย รักเลยอ่ะ จะไปตามหามาให้ครบเลย ถ้าอันนี้ไม่ใช่ เราจะฝังใจมาก แล้วเราก็จะไปตามหาให้เจอ ขยะ หาให้นี้กัน มาค่ะ หลับตา อันนี้ถุงขนม ใช่ปะ ชิมิ ชิมิ ใช่ถุงขนม อันนี้ ได้ไม่ครบ ได้ตัวนี้ ก็คือสามตัว หัวหน้าทีมยังไม่มาเลย ฮัลโหล คงรู้ เขารู้แหละว่าเราชอบสีเขียวอะ ใช่ เราชอบสีเขียว ถูกต้องเลย มันแกะยังไงเหรอ อ๋อ อย่างนี้ เราต้องถอดฟิล์มอันนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อ นี่ เอาไว้ติด ติดเลยนะคะ นี่ เฮ้ย สรุปของวันนี้ก็คือได้ไม่ครบตัวนะคะ ขาดแค่พี่ใหญ่คนโต พี่คนโตของเรา บอสซัม บอสซัมไม่อยากมาอยู่กับเราหรอ คือถ้าได้ secret ทุกตัวก็ดีนะ แต่มันไม่ได้ มาค่ะ มันติดหลังโทรศัพท์ ค่ะ มา ปึ้ง วิดีโอ อันนี้คือมันติดแล้ว นี่ก็คือ unbox ของทุกอย่างนะคะ แล้วก็อีกอันนึงอยู่ข้างหลังโทรศัพท์ นี่ คือแบบปลื้ม แต่ว่าแอบน้อยที่แบบได้ไม่ครบ แล้วก็คือลิฟดันมาหยิบได้ตัวเดียวกัน โอเค ขอบคุณทุกคนที่มาดูจนถึงจบนะคะ บ๊ายบาย